สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะลุงแจ่มออนแอร์กลับมาพบกับท่านผู้ชม เวลาเดิมเวลาดีแบบนี้นะ
ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาถึง
อืม
สิบสองนาฬิกาทางช่อง komchadluek ทีวี วันนี้อยู่กับลุงแจ่มของเราคุณวิทูลและก็ดิฉันนยาค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ
<laughs> ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีนี้จะเป็นอย่างไร
ใช่ อ๋อ เราต้องเตรียมเผชิญกับมันให้ได้นะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะปัญหาต่างๆ ก็อาจจะแก้ยากหน่อย นะ หรือว่าแก้ไม่ได้เลยก็
นั่นก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นปัญหา เขาเรียกว่าอะไร อมตะนิรันดร์กาลอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่
ปัญหาที่เราจะพูดกันอยู่นี่นะคะเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องเผชิญนะเรื่องของเศรษฐกิจหนี้สินเรื่องของ
ครับ ฮะ
ปัญหาการเมืองก็คือเรื่องใกล้ตัวเกี่ยวกับเราด้วยคอร์รัปชัน
ครับ ปัญหาคอร์รัปชัน
อ่ะ
ปัญหาจราจร ปัญหาสุขภาพปัญหารถติด
รถติด ค่ะ
โอ้ ปัญหารถติดนี่คนกำลังกลัวมาก
ค่ะ
นะครับ
ในทางพระพุทธศาสนาบอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดแก่เจ็บตาย
อืม อืม
แต่เราแก้ได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> ก็นี่ฮะถึงต้องมานั่ง
ไม่ได้ <laughs> ทำยังไงคะคุณลุงคะ ปล่อยวาง
นั่งถกกันดูว่าในปี ห้าหก ที่เรากำลังก้าวเข้าไปสู่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
เป็นวันที่เราต้องเตรียมดูว่า เอ๊ะ ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับว่าทบทวนกันดูหน่อยได้ไหมฮะ ปัญหาที่ค้างค้างกันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว หรือว่าหลายๆสิบปีมาแล้ว และยังจะดำรงอยู่และเราต้องเผชิญกันอยู่
ค่ะ
ครับ ก็คงปัญหาแรกก็คงจะเป็นปัญหาที่หนักหนาสากรรจ์ทีเดียว เพราะว่าเกี่ยวกับภาพพจน์ประเทศไทยเราด้วย
ค่ะ
กับปัญหาอย่า เอ่อ โตไปแล้วต้องไม่โกง
เรื่องของการคอร์รัปชันเรื่องของการโกงเราไปดูเรื่องภาพรวมปัญหาที่เราทุกคนต้องช่วยกันปัญหาสังคมปัญหาประเทศชาติเรื่องของการคอร์รัปชันจะมีวิธีไหนไหมทำอย่างไรต้องปลูกฝัง
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
กันตั้งแต่เด็กๆอันนี้เป็นแนวคิดหนึ่งนะคะที่มีการพูดถึงกันค่อนข้างมากในปีที่แล้วลุงแจ่มคะมีเรื่องของสถิติที่ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในอันดับเรียกว่าไม่ค่อยดีนักในเรื่องของ
อืม ครับ สูงขึ้นเรื่อยๆ
คอร์รัปชัน
คือคอร์รัปชันมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะทำให้
คนรุ่นนี้พึ่งไม่ได้ก็ต้องไปอาศัยคนรุ่นยุคหน้าๆ
ลูกหลานเรา
เอ่อ ยุคลูกหลานไป
ใช่ค่ะอย่างนั้นเราไปคุยกับท่านนี้เขาดูแลเรื่องของหลักสูตรตรงนี้โดยตรงนะคะไปคุยกับประธานศูนย์สาธารณประโยชน์และก็ประชาสังคมสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าไปคุยกับรองศาสตราจารย์ดรจุรีวิจิตรวาทการสวัสดีค่ะ
นะครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะอาจารย์สวัสดีก่อนค่ะ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะอาจารย์เรื่องของโตไปไม่โกง ยังค่ะในทิศทางหลังจากนี้ในปีนี้เนี่ยค่ะน่าจะมีการเรียกว่าเข้มแข็งเข้มข้นมากขึ้นไหมคะ
ค่ะ เออดิฉันคิดว่าตอนนี้เป็นที่รับรู้รับทราบของสังคมในภาพกว้างขึ้นน่ะนะคะ
ค่ะ
ก็จะมี
ครับ
ภาคส่วนอื่นๆของสังคมที่สนใจและอยากมามีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าเราก็คงจะพยายามเปิดโอกาสให้เอ่อโรงเรียนที่ไม่ใช่เฉพาะในกทมนะคะ
อืม
ให้ได้มีส่วนร่วมมาใช้หลักสูตรนี้ด้วย
ครับ ครับ
อย่างในปีที่ผ่านมาก็มีสภาการศึกษาของคาทอลิกนะคะ ที่โรงเรียนของในเครือข่ายของคริสตังเนี่ยค่ะเขาก็มาเข้าร่วมกันอบรมแล้วนำไปใช้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี และปีหน้าก็จะมีมีหลักสูตรแบบนี้เช่นเดียวกันที่จะนำเอาโรงเรียนที่อยู่ในเครือข่ายของสภาคาทอลิกเข้ามาเรียนด้วย แล้วเราก็ยังมีโอกาสที่ให้นำร่องที่ผ่านมาไม่นานเนี่ยนะคะ
ค่ะ
นำร่องให้กับโรงเรียนต่างจังหวัดนะคะ หลายจังหวัดที่ส่งคนเข้ามา เพราะว่าเราได้รับทุนสนับสนุนจากมูลนิธิเรวดีเทียนประภาสนะคะ ที่ให้เป็นเหมือนเป็นเอ่อ scholarship เป็นทุนการศึกษาให้กับครูในต่างจังหวัดเข้ามาเรียนเข้ามาอบรมหลักสูตรนี้ รวมทั้งนำเอาเครื่องมือที่ใช้กลับไปด้วยค่ะ
ครับครับอาจารย์เท่าที่ทำมา แล้วเนี่ยพอจะมีความหวังไหมครับ เพราะว่าคนรุ่นเก่าน่าจะหวังยากนะตอนนี้อืม
เดนคิดว่าถ้าเราไม่มีความหวังเราก็คงต้องเลิกทำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
เราเราต้องพยายามให้กำลังใจตัวเองแล้วก็มองในเชิงบวกนะฮะว่ามีผลที่เริ่มเห็นว่าผลดีหลายอย่างอย่างเด็กๆนี่กระตือรือร้นมาก
ครับ ครับ อืม
นอกจากเด็กๆที่เข้าโครงการเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็มีความภูมิใจ
อืม
ที่ลูกได้ไปในทิศทางนี้นะคะเห็นเห็น
ค่ะ
ครับ
เห็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกชื่นใจแต่ว่าถามว่ามีผลในมุมกว้างมากๆทั้งสังคมไหมหกสิบกว่าล้านคนก็คงยังไม่ถึงจุดนั้นน่ะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คงต้องพยายามทำกันไปอีกมากมาย
อืม
ค่ะ
ครับแต่
แต่แต่เน้นคิดว่า
อืม
เด็กเข้าอบรมแล้วได้ร้องเพลงได้เต้นมันมีการตอกย้ำหลายทางทั้ง สิ่งที่เขาทำในโรงเรียนเพลงที่เขาร้อง ท่าเต้นที่เขาเต้นมันทำให้เขาคอยทบทวนเรื่องนี้ในในในความความรู้สึกความนึกคิดของเขาแล้วตามที่คุณครูได้รายงานมานะคะหลายส่วนก็คิดว่าเอ๊ะมันดีขึ้นจริงๆเร็วกว่าที่คาดนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ยังมีเด็กที่เด็กที่เคยเอ่ออาจจะเรียกว่านิสัยไม่ค่อยดีเคยขโมยของคนของเพื่อนเนี่ยพอ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ได้ไปพบเอาของเอ่อมีค่าของเพื่อนแล้วเอามาคืนคุณครู
อืมค่ะ
โอ้ครูเขาก็ชื่นใจมากนะคะถามว่าทำไม
อ๋อมีมีผลมีผลจากตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วเขาครูเขาถามค่ะครูถามเด็กว่าทำไมถึงได้ไม่อยากได้หรือเขาบอกอยากได้แล้วทำไมไม่เก็บไว้เด็กเขาบอกว่าเพราะว่าอยากเป็นคนดีโตไปไม่โกง
ค่ะ
อืม
นะคะก็เลยทำให้เราเราก็รู้สึก
ครับ
ค่อนข้างจะชื่นใจอะค่ะ
ครับแต่แต่ก็มีผลถึงผู้ใหญ่เหมือนกันนะอย่างกลุ่มธุรกิจใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีอยู่กลุ่มหนึ่งก็ถึงขนาดกล้าหาญชาญชัยออกมาประกาศเลยนะธุรกิจไม่ไม่จ่ายเพราะเขาคือคนจ่ายใช่ไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
คนจ่ายจะไม่จ่ายแต่ถ้าคนรับอยากจะได้นี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ ก็แสดงว่าเป็นความกล้าหาญทีเดียว
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ใช่แล้ว
ก็ทำให้เรามีความหวัง
วงธุรกิจ ใช่ถ้าธุรกิจที่ไม่จ่ายจะต้องร่วมมือกันด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าบางคนจ่ายบางคนไม่จ่ายคนไม่จ่าย
อืม
จะจะเกิดความเสียเปรียบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องขยายผลออกไปเรื่อยๆให้ให้คิดเหมือนกัน
อืม
แต่นี้คิดว่าการทำงานในเชิงปลูกฝังจิตสำนึกซึ่งเป็นส่วนของป้องกันนะนะฮะมันต้องใช้เวลาหน่อยแล้วเราต้องมีความอดทน
ครับอืม
นะคะ
ค่ะ
ต้องมีความอดทนเราต้องพยายามทำไปเรื่อย
ครับครับแต่แต่สิ่งหนึ่งที่คนเขาฟังแล้วก็ท้อใจซะเป็นส่วนใหญ่ที่บอกว่าสำรวจแล้วเยาวชนแม้แต่ระดับเยาวชนใช่ไหมฮะที่ยอมรับการโกงได้เนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นจุดที่
เป็นทัศนคติใช่ไหมคะ
ที่ อืม
ค่ะแต่
ที่ ที่น่ากังวล
ใช่ไหม
ที่บางทีและบางครั้งวิธีถามเราอาจจะไปทำให้เด็กคนที่ตอบมองว่ามันไม่ได้เสียหายมันคำถามอาจจะนำก็ได้นะคะ
อ๋อยังไงคะ
ครับ
หรือคำถามอาจจะชี้ชี้แนะอย่างสมมุติว่าคำถามที่บอกว่าถ้าผู้นำโกงบ้างแต่ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองคุณจะเอาไหม
อาจารย์ อืม
อืม
คนก็บอกว่าเอาใช่ไหมฮะคนตั้งเยอะ
ค่ะ อา
อืม
บอกว่าเอาแต่เราถามถ้าเราถามคนละอย่างถ้าเราถามว่า
ค่ะ
ผู้นำโกงเอาไหมเนี่ย
เออ เอออย่างนี้เขาก็ไม่เอานะการโกงยุติธรรมไหมไม่ยุติธรรมเขารับไม่ได้
ค่ะรับได้ไหมอา
ใช่ไหม
หรือว่า
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะมันมันมันมีอะไรบางอย่าง
ครับ
จริงๆคำถามก็คือถ้าสมมติว่าโกง
อืม
ผู้นำโกงประเทศจะรุ่งเรืองยากอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าไป
ค่ะ
อืม
ถามมันก็ผิดตั้งแต่ต้นแล้วดิฉันคิดว่าแล้วแต่คำถามมันจะเป็นยังไงนะคะ
ครับ อืมก็ถามมันก็ถามได้สองอย่างหนึ่งผู้นำโกงประเทศเจริญใช่ไหมฮะอีกอันหนึ่งผู้นำดีประเทศไม่เจริญอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยเรียกว่าถามน
<chuckles> ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
ำใช่ไหมครับอืม
ค่ะ เป็นเป็น
ค่ะ
อาจจะเป็นคำถามเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการเมือง
ครับ
ใช่
อย่างเดียว คือไม่ได้
อืม
ใช่
มองถึง ถึง ถึงสิ่งที่ควรเป็นหลักในที่ผ่านมาเรื่องของจริยธรรม Good Governance
ครับ
ค่ะ
ต่าง ๆ
แล้วเท่าที่อาจารย์ได้สัมผัสกับเด็กๆเหล่านี้จากหลักสูตรเหล่านี้
ค่ะ
ปีห้าหกนี่ฮะ
ค่ะ
อาจารย์คิดว่าจะ เป็นยังไงบ้างครับปีห้าหก
เราก็คงจะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะเท่า
ครับ
ค่ะ
ที่เท่าที่เออเพราะตอนนี้เป็นช่วงของการขยายผลเพราะว่าอย่างเออโรงเรียนอื่นกลุ่มอื่นที่มาขอให้ช่วยนะคะให้ทำเราก็คงจะขยายมากขึ้นแล้วก็
ก็ขยายมากขึ้นเรื่อยๆอืมครับ
หวังว่าเราจะสามารถจะช่วยสร้างวิทยากรตัวคูณให้ให้มีการขยายไปได้เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
มันก็จะได้ไปไปได้กว้างขึ้นแต่ทีนี้เออมันก็ต้องมันก็ยังไงก็ต้องใช้เวลาค่ะ
ค่ะ
อ๋อครับ
นะคะเราทำมาแล้วสามปี
ค่ะ
อืม
นะคะปีหน้าก็จะเป็นปีที่สี่แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันก็มันก็ต้องต้องต้องค่อยๆแต่การพัฒนาหลักสูตรที่จะเน้นกิจกรรมเน้นให้สนุกเน้นให้
อืม อืม
มีการตอกย้ำมันก็ใช้เวลาเยอะนะคะในการที่จะ
ค่ะ
ครับ
มองว่าเด็กในระดับต่างๆเขาอยากได้อะไรมากที่สุดที่จะเรียนรู้แต่จะโดนใจเขา
อืม
นะคะ
ครับ
ไม่ใช่ไปยัดเยียดบังคับเรียนนะคะ
ค่ะ
ครับอีกสามสิบปีจะมาพบกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง เพราะเด็กรุ่นนี้โตพอดี
ค่ะ
ตอนนั้นอยู่ในตำแหน่ง
คงจะไม่อยู่แล้วมั้งคะตอน
ไป
อยู่ใน
นั้น
เป็นผู้ใหญ่
ตำแหน่ง
คือดิฉันคงไม่อยู่
แล้วค่ะ
ต่างๆใช่ไหม อยู่ในตำแหน่งต่างๆหรือว่าเป็นคนคุมนโยบายหรือปฏิบัติการแล้วแล้วก็สามารถที่จะถ้าไม่โกงได้ประเทศก็จะเจริญกว่านี้
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เชื่อว่าจะแทรกซึม
ใช่ค่ะให้รู้สึก สร้างความรู้สึกละอายใจต่อการโกง
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วรู้สึกว่าผิดลงโทษตัวเองไม่ต้องมีใครมาจับเราหรอกเรา
ค่ะ อา
รู้สึกว่าเราผิดเองนะ
ค่ะ
ครับครับฮะ
ค่ะ
ค่ะ คิดว่าน่าจะแทรกซึมไปเป็นส่วนเล็ก
ค่ะ
ๆ จริง ๆ เข้าไปแทรกซึมนิด
ใช่ค่ะ
ๆหน่อย ๆ ก็ถือว่าดีแล้ว
ฮะ
ค่ะ
ในแง่ของความคิดที่
ค่ะ
ครับ
ถ้าคิดคล้าย
ค่ะ
ๆ กันไปทั้งหมดประเทศเนี่ยน่าจะดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าต้องเอาใจช่วยนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่บอกว่าโตไปไม่โกงนั่นคือเด็ก ๆ รุ่น รุ่นลูกหลานเรานี่แหละ
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะ
ค่ะ
แต่รุ่นนี้โตแล้วโกงไปก่อน
เติบโตขึ้นมา <laughs>
ไม่ค่ะไม่
หยุดโกงก็ดีนะคะ
โตก็ไม่ไม่ไม่
ครับ
<chuckles>
โกงด้วย เพราะว่ามีมาตรการอื่นใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ
มาตรการของการป้องปราม
ครับ ครับ
หรือปราบปรามเขาก็มีสำหรับผู้ใหญ่นะ
อืม ครับ
อืม
คะแต่ว่ามันก็ควรจะต้องสื่อต้องช่วยกันอีกทางหนึ่งที่จะรณรงค์ให้ผู้ใหญ่รู้สึกอายด้วยละอายต่อการกระทำที่ไม่ดีนะคะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดี
ครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จุรีวิจิตรวาทการนะคะ ประธานศูนย์สาธารณประโยชน์และก็ประชาสังคมสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือว่านิด้า
ครับ
เรื่องของโตไปไม่โกงนั้นต้องใช้ระยะเวลา
อืม อืม อืม
แต่ต้องเริ่มทำ
ครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นมะเร็งร้ายของสังคม
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่ามันมีอีกอีกโรคหนึ่งที่เขาเรียกว่าที่เราคนไทยต้องเผชิญและเผชิญมาแล้วด้วย
อืม ค่ะ
ในปีที่ผ่านมานี่เขาบอกกันครับว่าทุกครัวเรือนในประเทศไทยเนี่ยไม่มีครอบครัวไหนที่ไม่มีประสบการณ์ว่าคนไม่เป็นมะเร็ง
อืม
เรียกว่าไม่ไม่ไม่พี่ก็น้องไม่พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อน
ใคร ๆ ก็เป็นมะเร็ง ค่ะ ค่ะ
จะต้องรู้ว่ามีใครคนหนึ่งเป็นมะเร็งแน่นอน
มีโอกาสเป็นมะเร็งทุกครอบครัวสูงมาก
สูงมาก ครับ
ไม่มีสถิติ ไม่มีข้อมูลว่า
ทำไมเป็น
เกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมเป็นบางทีคนในครอบครัวไม่เป็น
ครับ ผู้หญิง
แต่คนหนึ่งเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นก็ได้
ใช่ไหม
ค่ะ
ผู้หญิงนี่สองสองมะเร็งที่เป็นกันหนักๆเลย
ค่ะ
หนึ่งมะเร็งปากมดลูก
เต้านม ค่ะปากมดลูก
สองมะเร็งเต้านม
ค่ะ
เป็นเยอะมากเลย
สองโรคนี้
ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าทำไมนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หาทางป้องกันไม่ได้ด้วย
ค่ะ
นะครับ
ปีใหม่นี้เราจำเป็นต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพหน่อยนะคะจะต้อง
ต้องไปดูกันหน่อยไหมแซงแล้วนะเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนี้ผมจำได้ว่ามีเบาหวานอันดับหนึ่งพอเบาหวานอันดับหนึ่งหัวใจมาแซงไปเป็นอันดับสองแล้วก็อุบัติเหตุอุบัติเหตุมาแซงเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้มะเร็งขึ้นอันดับหนึ่ง
ดูแล ค่ะ แข่งกันทุบสถิติ ค่ะ อ้าว
หมายถึงเสียชีวิตนะครับ
ค่ะดังนั้นจะมีแนวทางใหม่ไหนไหมที่ทำให้เราป้องกันได้
ครับ อืม
หรือว่าถ้ารู้ก่อนเนี่ยก็มีโอกาสจะหายเหมือนกัน
นั่น ประเด็นเกิดจากอะไรนี่เป็นอืมทำไมเป็นคนไทยเป็นเยอะขึ้นนะครับ
เกิดจากอะไรด้วย ก็เป็นเรื่อง ค่ะเป็นเรื่องทางวิทยาการทางการแพทย์ที่ต้องเข้าไปสอบถามกันหน่อย
ใช่
ดังนั้นเราไปตรวจสอบกันกับศาสตราจารย์นายแพทย์พิทยภูมิภัทรนุธาภรณ์
ครับ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ ผอ.คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอคะ
ครับ
ครับ
ถ้าถามอย่างนี้จะยากไหมคะว่าทำไมเรื่องของโรคมะเร็งเนี่ยก็ไม่ไม่มีสถิติอะไรที่บอกว่าเกิดมาจากอะไร
เยอะเหลือเกิน เป็นครับ
แล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ
ครับคือสถานการณ์ของโรคมะเร็งเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันเพิ่มขึ้น ด้วยปัจจัยสำคัญสำคัญก็คือว่าขณะนี้เนี่ยคนมีอายุมากขึ้น
ค่ะ
อายุยืนยาวมากขึ้นเพราะว่าโรคเด็กเนี่ยรักษาได้ดีขึ้นนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการที่คนที่เป็นมะเร็งในส่วนใหญ่จะมีอายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไปเพราะฉะนั้น
อืม
อายุยืนยาวมากขึ้นเนี่ย โรคมะเร็งก็ปรากฏมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
คำว่าปรากฏมากขึ้นเพราะว่าจริงๆเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยจะมียีนที่จะก่อให้เกิดมะเร็งอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้พอรอปัจจัยที่มาเสริมเนี่ยมันก็จะปรากฏขึ้นมาให้เห็น
ครับ
ไอ้ที่มาเสริมก็อย่างเช่นการ ที่มีปัจจัยเสี่ยงพวก